วันนี้เดี๋ยวจะ ให้ ทดสอบนะครับ คือต้องฝึกมือด้วยการ ลากเส้นตรง ลากเส้น แนวนอนแนวตั้ง นะครับ ให้จับแบบนี้นะครับ จับแบบนี้นะ วิธีวางดินสอ นะครับ ฝึกแบบนี้จะช่วยให้เรา ให้เส้นของเราเบาที่สุดนะครับ บางที่สุดเวลาร่างภาพเนี่ยเส้นต้องบางๆนะครับ ไม่ต้องหนามาก นะครับ จับแบบนี้นะครับ แล้วก็ลากไป ตอนลากเนี่ย พยายามกั้นหายใจนิดนึงนะ แต่ไม่ต้องกั้นมากจนถึงขั้น ขนาดเสียชีวิตนะครับ แตะนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้ลากไว้ให้แล้วเส้นหนึ่งนะครับ เบาๆแค่นี้นะ เบาๆแค่นี้นะครับ ห้ามยกนะครับ แล้วก็ แบบนี้ เล็กๆบางๆนะ ดูกันอีกนะครับ ตอนนี้พยายามตั้งหรือวางแนวนอนก็ได้นะครับ กระดาน แล้วก็ เอาท่านั่งที่สบายที่สุดนะครับ แล้วก็ลาก เบาๆนะครับ พยายามให้เส้นตรงที่สุด ให้มันขนานไปกับเส้นแรกที่เราทำ นะครับ เบาๆนะครับ เห็นไหม นะ เดี๋ยวซูมอีกนิดนึง นะครับ หายใจลึกๆ แล้วก็ ฮึบ จากปลายกระดาษจนสุดกระดาษเลยนะครับ หายใจแล้วก็ดินสอนี่แค่แตะลงไปนะครับ แค่แตะลงไปนิดเดียวไม่ต้องกดนะ แตะนะครับ แล้วก็ลากเลย มันจะไม่ตรงเหมือนไม้บรรทัดหรอก แต่มันก็ดูแล้วให้มันตรง ทั้งแผ่นนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยจนครบทั้งแผ่นนะครับ ต่อไปก็คือเส้น เมื่อกี้เส้นแนวนอนนะครับ ทีนี้ทำแนวตั้งบ้างนะครับ แนวตั้งก็คือไม่ต้องกลับกระดาษนะครับ ใช้กระดาษแบบนี้เลยนะฮะ แนวตั้ง ก็เหมือนเดิมนะครับ ตั้งดินสอ นะครับตั้งดินสอแล้วก็ ลากมันลงมา ตรงๆให้ได้นะครับตรงๆให้ได้ เห็นไหม นะครับ มันจะไม่เห็นในกล้องมันจะเห็นนะครับคือแค่แตะ นะครับแล้วก็ช่องว่างระหว่างเส้นต่อเส้นเนี่ยประมาณ 0.3 มิลหรือ 0.4 0.5 นะประมาณนี้แตะแล้วก็ลากแล้วก็พยายาม ดูเส้นทางซ้าย ถ้าใครถนัดซ้ายก็ดูเส้นทางขวานะครับจะมาจาก ฝั่งขวาไปซ้ายหรือซ้ายไปขวาก็ได้ตามถนัด แล้วก็ แตะแล้วก็ลากนะครับตั้งดินสอให้ตรงแล้วก็ลาก กั้นหายใจ อันนี้มันพอดีว่าจะสุดทางแล้วมันนี่นะครับ จะวางกระดาษนอนกับพื้นก็ได้นะ ค่อยๆนะครับลงมาอย่างนี้เลย นะ เดี๋ยวซูมดูใกล้ๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ แตะเนาะแตะ กั้นหายใจแล้วก็ลาก หรือใครจะถนัดแบบ นอนก็ได้นอนง่าย แนวนอนนะครับ เห็นไหมเห็นแหละ พอได้เนาะ ครับแล้วก็ลาก ถ้า ได้แล้วเนี่ยมันจะเร็วมากนะครับปาดชัวเลย ประมาณนี้ไปทั้งแผ่นนะครับให้สุดแผ่น ทั้งหมดเลยนะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับฝั่งนี้ก็ให้มันเต็มตั้งแต่ตรงนี้เลยเนาะเอาตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ ชิดขอบกระดาษนะครับ เส้นบางๆนะครับชิดได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะฮะ ยิ่ง แน่นยิ่งดีอันนี้พูดไปด้วยมันก็จะเบี้ยวหน่อยนะครับ ประมาณนี้ช่วงลากก็กั้นหายใจนิดนึงนะครับแล้วก็ ฮึบพยายามหายใจให้ยาวแล้วก็ วาดมันออกมานะครับ มีผู้ชมด้วยนะครับ ทีนี้ พอได้เส้นตรง2เส้นละ ทีนี้ให้ใช้เส้นวงกลมนะครับ วงกลมก็เหมือนกันก็จับแบบนี้ นะครับจับแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็ วน นะครับ วนบางๆให้มันบางที่สุด นะครับ วนไปเรื่อยนะครับทับกันก็ได้พยายามกำหนดให้มันกลมที่สุด กลมที่สุดนะครับ สานกันไปเรื่อยๆนะครับ มองเห็นไหม ซูมแป๊บ เนี่ยบางๆนะครับบางๆเอาบางๆ แค่แตะเฉยๆนะครับเราจะใช้นิ้ว โป้ มือกับนิ้วชี้นะครับแล้วก็3นิ้วเนี่ยเอาไว้ประคองเฉยๆนะครับ แตะนะครับ ข้อมือนี้ เป็นจุดหมุนนะครับเป็นจุดหมุนในกระดาษแล้วก็วนๆนะครับ พยายามให้มันกลมที่สุดเท่าที่จะทำได้เล็กใหญ่ไม่เป็นไรนะครับสานทับไกลทับมานะครับ ไปเรื่อย จะซ้ายจะขวาก็ได้นะ จนเต็มกระดาษนะครับ จนเต็มนะครับ พยายามให้กลมที่สุดเหมือนเดิมนะก็คือกั้นหายใจนิดนึงแล้วก็ลากมันออกมานะกลมๆนะครับ พยายามให้กลมที่สุดให้ได้จนเต็มแผ่น นะครับอันนี้อีก1แผ่นนะครับ ทีนี้ ต่อไปเป็นเส้น เขาเรียกว่าเส้นสองน้ำหนัก นะครับเส้นสองน้ำหนัก ก็ คล้ายๆกับเส้น ตรงนะครับแต่เราจะมีการ กดปล่อยกดปล่อยเนาะ จับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ กดนะครับแล้วก็ปล่อยแล้วกดแล้วก็ปล่อย กดแล้วก็ปล่อยกดแล้วก็ปล่อย พยายามให้ตรงที่สุดนะครับตรงคือจากข้างบนลงล่างให้มันตรงนะครับอันนี้เบี้ยวนะครับ กดแล้วก็ปล่อยกดแล้วก็ปล่อยกดแล้วก็ปล่อย ดินสอหักแล้วนะครับกดแรงไปนะฮะ เดี๋ยวซูมหน่อยนะครับ กดนะครับ แล้วก็ปล่อย จนสุดกระดาษกด แล้วก็ปล่อย แบบนี้ไปเรื่อยนะ อีกรอบหนึ่ง กด แล้วก็ปล่อยนะครับจะเห็นว่า หัวท้ายเนี่ยมันจะ แหลมแต่ไม่ขาดกันนะครับ มันจะเป็นเหมือนเข็มนะครับคือจะ แหลมเห็นไหมแหลม แหลมปลายนะครับแล้วก็มันค่อนข้างที่จะ ไม่สะดุดนะต่อเนื่องมาเรื่อยๆค่อยๆนะครับค่อยๆดำค่อยๆเข้ม มาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ ได้แนวตั้งแล้วก็ เหมือนเดิมนะครับไปแนวนอนต่อจับแบบนี้นะครับ แนวนอนก็คือจับ90องศาจากเมื่อกี้นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ ตั้งท่านะครับจากจุดเริ่มต้นไปจนสุดท้ายนะครับก็กะดีๆแล้วก็กด แล้วก็ปล่อยนะครับ หักนะครับ สังเกตท้ายให้ดีนะครับว่าเราจะไปสุดกระดาษแล้วนะครับ กดปล่อยกดปล่อยไปเรื่อยนะครับ แบบนี้ไปเรื่อยนะครับจนสุดกระดาษ นะ กด แล้วก็ปล่อยกด แล้วก็ปล่อยกด แล้วก็ปล่อยนะครับ ให้เส้นมันชิดกันเหมือนที่เราทำลากเส้นตรงเส้นนอน ครับ วันนี้แค่นี้นะครับก็คือเอาสี่เส้นก็คือเส้นตรงเนาะเส้นตรงแบบนี้ แบบลากชั่วลงมาแบบนี้นะครับ นะลากให้มันตรงให้ได้นะครับ แล้วก็กลับมืออีกด้านหนึ่งก็ อย่างนี้นะครับ ชัวไปนะครับ นะครับอย่างที่3ก็คืออันนี้1อันนี้2นะครับ อันที่3ก็คือ วงกลม นะครับให้กลมที่สุดให้ได้นะครับ กลมไปเรื่อยนะครับ อันที่4ก็คือเส้น สองน้ำหนักแนวตั้ง นะครับมันจะมี2น้ำหนักมีหนักเบานะครับ อันที่5ก็คือ เส้น2น้ำหนักแนวนอนนะครับจับแบบนี้ ครับ อันที่6นะครับมีอีกนะครับ เส้นโค้งนะครับ เส้นโค้งแนวตั้ง พยายามให้เบาที่สุดนะครับ พยายามให้เบาที่สุดนะครับ อันนี้ทำหนาๆเนี่ยเพื่อว่าที่จะให้มองในกล้องเห็นนะครับ เบาที่สุดนะครับเบาเบา แล้วก็ขนานกันไปเรื่อยๆนะครับ เต็มแผ่นเหมือนกันนะใช้เต็มแผ่นเหมือนกันนะครับ อันที่7โค้งแนวนอนนะครับ จับแบบไหนก็ได้นะจะจับทางนี้หรือทางนี้ก็ได้นะครับ นะแต่ให้มันโค้งนะครับ แบบนี้1 2 3 4 5 6 7นะครับ ทำแบบนี้มาอย่างละ5แผ่น นะครับ อย่างละ5แผ่นคือเต็มแผ่นนี้เลยนะ เต็มนะครับ5แผ่น นะครับ โอเคแค่นี้นะครับ